สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผมครับบ่าวบอมคนมักรถ พาท่านผู้ชมมาดูรถไถแทรกเตอร์ครับ เป็นKUBOTAครับ L5018 เป็นรถของเสี่ยแจนครับบ้านหนองยาว ตำบลชัยพรครับพี่น้อง โอ้สุดจัดจริงๆครับคันนี้ ไปด้วยผานพวนนะครับเป็นผาน ตาช้างครับพี่น้อง DH 245-6F ครับพี่น้อง เป็นรุ่นผานครับ เป็นผาน5-6พี่น้อง ไถนาพรวนดินครับ โอ้ฝุ่นเยอะครับ เพราะว่าเจ้าของนาทำการเผาตอฟางด้วยครับ คันนี้ก็ เปลี่ยนท่อใหม่นะครับพี่น้อง เป็นท่อ ยกสูงครับพี่น้อง <laughs> ท่อยาวครับนี่ แล้วก็เปลี่ยนกองใหม่ด้วยครับ ใส่กองรถไถฟอร์ดครับ ใส่กองรถไถฟอร์ดนะครับ ราคา กอง ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทครับพี่น้อง ส่วนท่ออยู่ที่ 1,500 ครับ ซื้อจากร้านท่อไอเสียครับอยู่ที่บึงกาฬ คันนี้ก็ถอยมาได้4 ปีแล้วครับพี่น้อง4 ปีครับ คันนี้ก็เคยวาง ใส่เทอร์โบนะครับพี่น้อง ก็ รถแรงเกินครับพี่น้อง ก็เลยถอดออกครับ สาเหตุถอดออกนี่เพราะว่า เครื่องรถนี่ไปหมดเลยพี่น้อง เสี่ยแจนก็ ทำการยกเครื่องใหม่ครับพี่น้อง ซื้อเครื่องใหม่มาใส่เลยครับ ราคา120,000ครับพี่น้อง เป็นเครื่องตัวเดิมครับของ KUBOTA L5018 ตัวเดิมครับพี่น้อง ก็เป็นตัวเก่าของมันนั่นแหละครับ คันนี้ ยกเครื่องใหม่แล้วนะครับนี่ เครื่องเก่าพังครับ เทอร์โบก็ถอดออกเลยพี่น้อง ถอดทิ้งเลยครับ มาดูด้วยกันครับพี่น้อง กับแทรกเตอร์คูโบต้าครับ L5018 ของเสี่ยแจนครับบ้านหนองยาว ตอนนี้ วนมาใส่ผานหน้าก่อนนะครับ เป็นผาน5-6นะพี่น้อง เอาใส่ผานหน้า เสี่ยแจนก็เสริมด้วยหลอดไฟนะครับ ด้านหลัง บนหลังคาครับหนึ่งหลอด ครับใส่ผานเสร็จแล้วพี่น้องมาดูกันต่อครับ กับแทรกเตอร์คูโบต้าครับนี่ โอ้รถแรงอีหลีครับคันนี้ แรงบ่แรงนะพี่น้อง จนเครื่องพังครับ <laughs> ยกเครื่องใหม่นะพี่น้อง ซื้อเครื่อง ใหม่มาวางเลยพี่น้อง เครื่องเก่าก็ถอดทิ้งครับ เพราะว่ามันพังครับพี่น้อง หลังจากเอารถซาเล้งออกจากงานหน้าพี่น้องมาดูต่อครับ นี่ครับเสี่ยแจนครับพี่น้อง ดึงมุมพี่น้อง ดึงมุมครับ 2-3 รอบพอ งานนาไม่ค่อยใหญ่นะครับพี่น้อง ก็ถือว่าพอดิบพอดีครับ แต่ว่ามีต้นไม้อยู่หนึ่งต้นครับอยู่กลาง งานนาพี่น้อง
ปันแล้วเนี่ย
นี่ครับต้นไม้ครับ แบตเตอรี่ก็ทำที่วางใหม่นะครับพี่น้อง ออกมาวางไว้ด้านข้างครับ สภาพก็ตามที่เห็นครับ4 ปีคันนี้ อย่างเดิมๆ จากศูนย์เลยพี่น้อง
ไอ้ที่เรามาปาดเนาะ
โอ้ฝุ่นเยอะครับ ฝุ่นเกิดจากการ เผาตอฟางเนี่ยแหละพี่น้องโอ้ ปัญหาอุปสรรคครับ <laughs> ถ้าเผาตอฟางนี่โอ้มีฝุ่นเลยพี่น้อง โอเคนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube บ่าวบอมคนมักรถด้วยนะครับ ขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube บ่าวบอมคนมักรถ ขอบคุณจากใจจริงครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ